เอาเลยครับคุณผู้ชมนะครับผมอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมและวันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับนั่นก็คือ Mrteekung นั่นเองครับผม เสียงแสบคอแสบแก้วหูจริงๆเลยโอเคนะครับผมวันนี้เราจะมีกิจกรรมในการมาเปิด Lucky Block กันนะครับผม และนี่ก็คือ NPC หน้าโง่ของเรานะครับที่เราต้องสู้กับเขานะครับผมดูหน้าตาสิหน้าตาเขา
ฟิตอ่านว่าอะไรพี่ฟิต
เฟลเลเดช
แปลว่าอะไรพี่
แปลว่าปลาลาลาเฮ้ยแต่แล้วทำไมยืนนิ่งๆอ่ะนั่นหยุดใช่ไหมนั่นหยุดใช่ไหม
พี่ไม่รู้เหรอ ไป
เราจะมาเริ่มกันเลยดีไหม
ไม่ดีอ่ะ
โอเคโอเคโอเคไปโอเคเริ่มกันเลยนะครับผมโอเค
มาชุดเกราะทำไมเป็นขวานทำไมเป็นอีเตอร์ไม้อ่ะ
เราต้องเอาชุดเกราะมา เอาชิบหายลืมเปลี่ยน game mode <laughs> โอเค
ทำไมได้ที่ขุดไม้อ่ะ
เอาก็ที่ขุดไม้เหมือนกันไง
แล้วจะขุดบล็อก diamond ยังไงอ่ะ
ไม่เห็นเหรอ เอาขุดได้เชื่อดิ
ขุดไม่ได้เนี่ยผมขุด diamond ยังไม่เห็นได้เนี่ยได้อะไรเนี่ย
ขุดได้
diamond เนี่ย
ได้หมดบ้านมึงทีมันบล็อกน้ำแข็ง โอเคนะครับนี่ก็เป็นหน้าตาของ Lucky Block นะครับที่เราของกูไหมล่ะ
<laughs> มันหายมันไม่ได้ของอ่ะ
มึงเปิด เอ้าทำไมอ่ะเปิดไปไกลดีกว่านี่ไงได้ละไป
มันจะมีบ้างๆด้วยอุ๊ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ออกไป ออกไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอได้บ้าง
มึงออกไปไกลๆออกไป
เอา ว่างเปล่าอ่ะ
ดวงไม่ดีไงโอ้โห End Crystal
อุ้ยลูกแก้วลูกแก้ว
เอ้ยเอาแล้วมึงไป คืออะไรเนี่ย
มันคือบัวเหรอเอ้ยมันคือบัว <laughs> มันคือบัวเหรอ
จ้างแม่งมันไม่ตายโอเคเอ้ย
เอ้า ไม่กระเด็นกลับอ่ะว้ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอได้ของก่อน
เอาหัว เฮ้ย
เอ้ยได้แล้ว
ลุงเตย ลุงเตยเขอมึงตีกระต่ายทำไม
อะไรอะไรเอาเจ้าเหรอเจ้าเหรอเจ้าเหรออ้าย
ไอ้มันมีขวานนี่ไงเราขวาน vs ดาบไม้บอกเลยตีนุ้งตายเอ้ยอย่ามายุ่งจะได้เปิดไหมเนี่ย
ไม่ต้องเปิดกันละโอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ย
อู้
โอ้โอ้พระเจ้าโอ้โห
อู้ อะไรอ่ะ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ้าย ทำไมตายอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เอ้าไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะ
เราไม่เห็นได้เลยเลย
นี่ไงเฮ้ยนี่ของพี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอ้า
แต่มันจะตายก็เลยเลี้ยวมาก่อน
แล้วเดินหนีทำไม เฮ้ยผมได้ดาบเหมือนกันวะ
แล้วเราไม่ game rule กันจริงๆเหรอ
เกมรู้แล้วนี่
game rule แล้วเหรอ อ่ะ
<laughs>
โอเคกูถามว่า
อันนี้เทสเกมรู้
game rule จริงไหมแล้วมึงไม่ต้องมาทุบกูจริงๆก็ได้เกาะแตกแล้วเนี่ยโหยดาบหรือท่อนซุงเนี่ยตัวฟาดหน้ากันเลยโอเคเปิดเถอะเปิด
โคตรยาว มาเปิด อุ้ย
แบบเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อุ้ยพูดพร้อมกันเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเก็บไปกินทีหลังมันน่าจะมีประโยชน์อะไรอ่ะโอ้โหของดีขอละ มึงจะเอาใช่ไหม เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทำไมมันยาวงี้วะ
ไกลกว่าไกลกว่า
ไอ้
ไกลกว่าไกลกว่า
อะไรวะทำไมดาบมันโกงอย่างเงี้ยโอ้ยกูไม่เอาแล้วโอ้โหแม่งโคตรโกงเลยดาบ โคตรโกงตี
อุ้ยได้เพชรมา
อะไรเนี่ย
ไว้ครับของกันนะ
กูลองแดกดูเดี๋ยว
อุ้ยหัวใจ
เฮ้ย
หูเครื่องรางผมบินได้ไหนพี่ลองตีผมเดี๋ยวผมต่อให้เลยตีหน่อยซิตีหน่อยซิ
เฮ้ย
นึกว่าไม่ตาย
<laughs>
<laughs> มันไม่กันอ่ะ
ไม่กันหรอกเด็กแค่
อุ้ยกินได้กินได้ อู้
อะไรอ่ะ
วิผมเป็นอมตะปะ
อะไรอ่ะ
ผมเป็นอมตะแล้วอะนะ
Villager Chest เหรอ โอ้โห ขยะเปียกดีๆนี่เอง
อะไรวะ อ๋อโอเคมาเรามาลองกินลูกกี้กันดู อู้เอฟเฟกต์กันเยอะ
แค่นี้
ปึ๊บอุ้ยดาบ
อะไรอ่ะ Ink Magic คืออะไรอ่ะโอ๊ะ
อะไรอ่ะคืออะไรวะ
เฮ้ยอย่ามาตีนะเว้ยอย่า
ยัง ใจเย็น
เฮ้ยเอ้ยโอเคคิดออกแล้วทำอะไรได้ โอ้โหแหม
อุ้ยแอปเปิล
มันต้องแบบ craft ของได้เอ้ยต้องเก็บของได้
อุ้ยนี่ไง ที่ขุดเหล็กได้แล้วที่ขุดเหล็กเอาในกล่องไง
อะไรอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ย
กุญแจ
กินได้กินได้
chocolate key โอ้โห ดาบแม่งใหญ่มากใหญ่กว่าหน้า
มันไม่ใช่ดาบพี่มันเป็นของกินใช่ลองกินดิ
เอาเหรอ โอเค ไม่กิน มันก็น่าลองอยู่นะ
ได้แต่นี่กินรัวๆเนี่ย กินแล้วแบบเอฟเฟกต์กินอุ้ยไฟติดไฟลุกเฉย
โยน อะไรอ่ะ เอาไฟลุกเฉย
ไฟไม่ดับเป็นคนร้อนแรง
เฮ้ย บ่อน้ำ โยนดินลงไปขอ
อ้าว
Dead Wish Came True Oh my god นี่กูขอพรกับความตายอย่างนั้นเหรอนี่มันอะไรเนี่ย
ได้เสื้อเกราะแล้วเว้ย
เฮ้ยกางเกง
เว้ย เอ้ยใส่แล้วมันติดไฟอ่ะมา
เฮ้ยบวก ดูสิ ไอ้บ่อน้ำอธิษฐาน
อุ้ย ดาบคนละสี
ไปเลย เฮ้ย
โยนไม่ลงโยนไม่ลงเดี๋ยวโยนไม่ลงโยนใหม่
โอ้ย
อุ้ยได้เหมือนกันว่ะได้เหมือนกัน
เฮ้ยของดีของดี
เอ้ยโอ้โหได้เพชรของดีเหมือนกันเว้ย ได้เพชรเอาไปกามชุดเกาะ
แอปเปิ้ล กินของกินรอไปก่อนกันโอเคนะครับผม
อุ้ยหวาน
ทำไมเฮ้ย
ว้าย
EXP
อันนี้อีกแล้ว
สุดยอดเลย
ปึ๊บ
อะไรกูได้อะไรเนี่ย
เกงเดิม
โฮล
ว่างเปล่าว้าย
โอ้ยแมงวั
โอ้โห
นเขียวเกาะเต็มหน้าอะไรเนี่ย แล้วมาสร้างอะไรเยอะๆ
ว้าย โอ้ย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 
กูรู้แล้วอะไรทำให้กูตายได้
อะไรตรงนี้สูง
ไม่บอก ไม่ใช่
แง่รู้เห็นอยู่เมื่อกี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ไม่เหลือ
เฮ้ย โอ้ยมีของ
ไม่มีของดรอปออกมาเศร้าเลยอ่ะ
นี่เราได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา
อุปกรณ์ในการโยนของแล้วค่ะ
ได้เหมือนกันค่ะ
อันนี้โยนทิ้งมา
โยนเลยค่ะ
อันนี้ไม่ได้ใช้แน่ๆ
อุ้ยได้เพชรมาค่ะ
ส่วนอันนี้ก็
ปึ๊บ
Pole stack stick pole stick
ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ย lucky block อุ้ยปืนมันคือปืนเหรอ
เฮ้ย อะไรอะดาบอะไรอะ
อ้าวไม่ใช่มันไม่ใช่ปืน
เฮ้ย เฮ้ย ได้ดาบอะไรมาก็ไม่รู้
ฮะ
เอ้า ตายเฉยเลยอะ
อุ้ยทำไมชุดเกราะกากจังเลยอ่ะผมได้มาแล้วผมจะ craft ชุดเกราะละ เอา craft ไม่ได้
ได้อะไร วาย เฮ้ยอะไรอะต้อง
นี่ไงได้แล้วเว้ย เดี๋ยวเจอกัน
ดวงใช้ดวงทั้งหมดที่มีคือ knockback อย่างนั้นน่ะเหรอ โอเคนะอันนี้คืออะไรอะ
เหงาจังเลย อุ้ยชุดเกราะเอ้ยรองเท้าพูดผิด
Potion of Carrying of Bad Random โยนทิ้งเลย
รองเท้านี่ กากอ่ะ
คุณหลอกดาวอ่ะเฮ้ย
เสี่ยงโชคโอ้ย
เอาอีกแล้วโอ้โห อือหือ
อะไรวะเนี่ย
เสาติดกันเป็นพืช
ว่าอีกที อุ้ยได้เหมือนกันค่ะโอ้โหอีกแล้วค่ะ
ว้าว Holy shit
สามเสาเลยค่ะเอาอีกสักเสาหนึ่งไหม
ว้าว ที
ฮะ
มึงแพ้กูแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
มึงดูดิ <laughs> คนหรือเดอะแฟต
วิ่งเร็วจังวะ
บางทีมันก็เร็วไป
มันเร็วจนแบบควบคุมไม่อยู่
ไม่ไหวละ ชุด
อุ้ยตกใจ
เร็วสุดฉุดไม่อยู่อะไรอ่ะ
ไฟตกใจ
ไฟโอ้โหล่อสะดุ้งเฮือก
มันเริ่มได้ของเดิมแล้วเอ้า
โยนของไปใช้ทิ้งก่อน บอกเลยว่าไม่มีทางชนะข้าได้
ยาห้าสุ่มยาแย่
โยนทิ้งไปแล้ว
นี่อีกแล้ว
ดูสิ
อะไรอ่ะหุยพี่อยากระเบิดปะ
อย่า ไม่ ว้าว
<laughs> ไม่ตายด้วย
นี่มึงจะตาย ย้ายมาเปิดที่อื่นก็ได้วะ
ปึ๊บ อย่าพี่
เฮ้ย อะไรอะ
หนีจากผมไม่ได้หรอก โอ้โหเนี่ยพี่ใส่ชุดก่อนทุกอย่างแม่งติดไฟหมดเลยอะ
โอ้โหไข่
รองเท้าโอ้ยโอ้ยเอ้ย เอา
บ้า
รู้แล้วจะไปฟ้าผ่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> รองเท้าผมของผมใส่รองเท้า
มันคือฟ้าผ่าศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเหรอ
ใช่มันจะฟ้าผ่าทั้งหมดเลยจ้า
โคตรโกง
ปึ๊บอุ้ย lucky block ชุดกอด
เดียวกันวะ
วันนี้ดีกว่าโอเคบินได้ด้วย ลองบินได้ตั้งนานแล้วด้วย
ไม่เป็นไร
ตูม
ของชักจะเริ่มเต็มตัวแล้ว
ตึ๊บเสี่ยงโชคอะไรแล้วเนี่ยเอาได้เพชร
เฮ้ย อะไรอ่ะโอ้ my god โยนทิ้งไปเลยกะ
กล่องฮะกล่องได้อะไรกันได้ไม้ ปึ๊บ อีกแล้วเหรอ
เหมือนเจสไม่เอา
นานไปแล้วเอารอตั้งนานไม่มีของ drop <laughs> พี่เหลือกี่กล่องอ่ะ
เหลืออีก40กล่องแทบไม่ได้เปิด
ผมเสี่ยงโชคแล้ว โอเคของดีของดีมากเลย
โอ้โห
<laughs> ไฟไหม้ป่านี่ป่าชิบหายอ๋อที่นี่ไม่มีป่าลืมไป ปึ๊บ
โอ้ my god
ได้นี่แม็กแล้วเอาไปกินนะครับตอนสู้
มันรู้อ่ะมันเล่นบ่อยอ่ะมันรู้มันต้องใช้ของอะไรอ่ะมันโกงอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ผมเพิ่งเล่น Lucky Block นี่ครั้งแรกจริงๆนะ
ตอแหล โอ้โหพื้นที่ชิบหาย
<laughs> ว้าย โอ้ยระเบิด ตอนนี้
พื้นที่ชิบหายพังพินาศหมด
ไม่ใช่หิมะแล้วนี่มันนรกแล้ว
ต้องหาทางขึ้นขึ้นมา
ปึ๊บเสี่ยงโชค โอ้ได้เพชร ปึ๊บอุ้ยแอปเปิ้ลโอ้โหยังสวย
โอเค เหลือกี่กล่องเนี่ยเหลือกี่กล่องเนี่ย
เหลือ30กล่อง ใกล้หมดแล้วจ้ะ
อะไรอ่ะอันนี้คือเสาลักกี้บล็อกเหรอ
ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยใส่ชุดก่อนแล้วเล็กถอดออกดีกว่า
เนี่ย อะไรอ่ะ โอ้
โอ้ย
shit
รู้ยังละอะไร <laughs> อุ้ยอะไรอ่ะ
ดาวดาวโอ้ย ดาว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 ใดใดดิดง
<laughs> มา
เลิกยิงสักทีวะ
ต่อ เลิกกินตั้งนานแล้วจ้ะ
มันคืออะไรวะกูอยากจะรู้จังเลยเอามาแดกสักอันดิ
เสียงโชคเสียงโชคโอ้โหไม่อยู่แล้ว
ชิบ โอ้ my god โอ้โห
ระเบิดมันเยอะเกินไป เฮ้ยปืนแดงปืนแดง ลักลอบลักลอบยิงอ้วเอ้า
เอาจะ การระเบิดโคตรกว้าง
เกตซิกโอ้ยเป็นไข้โอ้ยปวดหัวตัวร้อน
ชิบ What is that?
เสียงโชคเสียงโชค
Okay, a
TNT อีกแล้วอะได้แต่
base trap.
TNT เดียว
Sword
ไม่ได้อย่างอื่นบ้างเลยเนี่ย
ของกาก
ปึ๊บ
อะไรเนี่ย
emerald ธนู
<coughs> โอ้ shit
หมวก
ระเบิด
นม ดาบ ของกิน
เฮ้ย
ของกิน
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไร Is that
ของกินอีกแล้ว ของโอ้ยระเบิด โอ้ยนี่ของกินนี่ระเบิดปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวบอกนะ
โอเค
อ๋อเสียงโชค เสียงโชคมันก็ไม่มีอะไรฮะ
ขยะ
มันได้แค่ตึกๆเฉยๆ
Ooh, the key the dark key dark chocolate โอ้โหไม่น่ากินเลย
โอ้ยเพชร ปึ๊บ ใส่หมวกโอเคหมวกนี้ดีกว่า นี่ไม่เห็นได้เลย หลอกลวงประชาชี หมดแล้วจ้า
โอ้กระต่ายเหลืออีก16กล่องโอเคนะครับผมทุกคนกลับมาแล้วนะครับผมโอ้โห พร้อมจะไฟทุกสถานการณ์
อันนี้ไงบอสอยู่นี่ นี่ไงบอสจัดการสู้มาเลย
กูเดินเลยบอสแล้วเนี่ย
บอสปลาอ้าวเอ้ยผมตายอ่ะ โอ้
โอ้ยมองไม่เห็นบอส
โอ้ ปลาอยู่นี่ไม่เป็นไร
โอ้ยเดินไวเกิน แม่งเอ้ยถอดรองเท้าดิผมแม่ง
มันจะไม่ตายจริงเหรอเนี่ย
อี ตายตายไม่ตายมันไม่ตายได้ยังไงวะ เฮ้ยมันมีเลือดเท่าไหร่เนี่ย Oh my god
มันก็แน่นอนว่าต้องเยอะกระดาษเราอยู่แล้วเดี๋ยวมันไม่ตายเนอะ
ใช่นี่มันบอสอะไรวะเนี่ยขนาดดาบ damage
โอ้ยกูตายอีกแล้ว
แล้วมันไปไหน
เดี๋ยวผมลดเลือดบอสใหม่โอเคผมลดแล้วพี่จัดการมาเลย
แล้วบอสไปไหนแล้ว
มันไปนู่นแล้วมันไปนู่น มันตกลงมารูเดิมแล้วเนี่ยรูเดิมอ้ายกูตายอีกแล้ว
ไหนวะ ฆ่ามันตายยากเกินดาบกู damage กี่ล้านก็ไม่รู้ไม่ตาย พระเจ้า
โอ้
ใครใช้ระเบิดหรืออะไรวะบอสใช้เหรอ
กับพี่อะตีดาบอะดาบพี่มันระเบิดเนี่ย เอ้าตายเหรอเย้ตายแล้วโอ้โหสู้ตั้งนาน
เฮ้ย ตายแล้ววู้ฮู้ ในที่สุด โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เราก็ทำการฆ่าบอสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับแก๊งปลาของเรานะครับผม
มองไม่เห็นอะ ผมมองไม่เห็นอะหมวกบังตา
ไม่เห็นล่ะ เอาบ้องบังหน้าได้ไหม นี่ไงนี่ไงโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ถ้าใครใจหรือว่าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝาก แชร์มีลูกแชร์ลูกมีหลานแชร์หลานมีเพื่อนแชร์เพื่อนมีพี่แชร์พี่มีป้าแชร์ภาพมีคนทั้งครอบครัวแชร์คนทั้งครอบครัวมีปู่แชร์ปู่มีทวดแชร์ทวดด้วยนะครับผม
กด sub ผมไว้เยอะด้วย
กด sub ด้วยฝากกด sub ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผม
sub ผมน้อยอะ sub พี่ฮาร์ดเยอะกว่าผมอะ
เหลือกู sub ยังไม่ถึงพันเลยว่าทำเป็นพูด
พี่ sub 5 ล้านไม่ใช่เหรอ
5 ล้านบ้านดิ
เอาสงสัยจำผิดคนบ๊ายบาย
ไปแล้ว